ดูด่วนๆครับมาแล้วครับเลขล็อกครับงวดที่แล้วครับเด่นที่เก้าครับเก้าเจ็ดหกนะครับ เลขออกเก้าเจ็ดสองครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขล็อกนะครับงวดที่แล้วครับเด่นที่เก้าครับให้มาชุดสามตัวเม็ดเดียวครับเก้าเจ็ดหกนะครับเลขออกที่เก้าเจ็ดสองครับ เข้าครับผมเนาะหลักร้อยเข้าหลักสิบเข้า ตัวนี้ไม่มาครับเลขออกที่ เก้าเจ็ดสองครับ เสียดายมากครับผมเนาะให้มาเม็ดเดียวครับผม นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดู เน้นย้ำที่ผมทำคลิปสรุปเด่นบนสรุปเด่นล่างแล้วก็สรุปเลขดังก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ มาครับ มาดู สรุปเด่นบนก่อนนะครับ สรุปเด่นบนก่อนนะครับผมเนาะ พี่ทอพารวยครับแปดกับศูนย์ครับ เอฟ ซี แม่กองครับให้ศูนย์ครับ เอฟ ซี เลยก็ให้ศูนย์นะครับเลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวก็ให้ศูนย์ครับเลขวิ่งสงขลาก็ให้ศูนย์นะครับ เอฟ ซี ภูเก็ตก็ให้ศูนย์นะครับเลขวิ่งสงขลา ไม่ใช่เลขวิ่งนครปฐมครับก็ให้ศูนย์นะครับ งวดนี้นะครับผมเนาะสรุปเด่นบนเจ็ดสำนักครับให้ศูนย์ตัวเดียวนะครับตรงกันเจ็ดสำนักครับผมเนาะให้ที่ศูนย์ครับ ต่อมาครับมาเน้นย้ำก่อนเลขออกนะครับ สรุปเด่นล่างครับสรุปเด่นล่าง สรุปเด่นล่างนะครับ เจ้าแรกครับแม่สุพรรณบุรีครับสามกับสี่ครับ พี่กทมครับสามกับเก้าครับ อาจารย์รันพนมไพรครับเก้ากับสามครับ ของพ่อช่างคมเพื่อนให้มานะครับเด่นที่สามครับ เอฟ ซี แม่กองครับเด่นที่สามครับ เอฟ ซี เชียงใหม่ก็ให้สามมาครับปู่สามแปดก็ให้สามมานะครับแล้วก็เลขวิ่งสงขลาครับก็ให้สามนะครับ สุดท้ายครับ เอฟ ซี อุบลนะครับก็ให้สามนะครับ สรุปเด่นล่างครับเก้าสำนักนะครับ ให้สามนะครับ สรุปเด่นล่างครับเก้าสำนักให้สามตัวเดียวครับตรงกันที่สามนะครับ โอเค แล้วก็ มาสรุปเลขดังนะครับผมเนาะ สรุปเลขดังครับสรุปเลขดัง บอกคำแพงผ่อนเสียงหน่อยสิเท่า
กำแพง
สรุปเลขดังครับผมเนาะ
เดี๋ยวเปิดเสียง
เพื่อนให้มาครับสามแปดนะครับของพ่อช่างคมครับเลขล็อกใยกองครับแปดสามครับ ของอาจารย์ปันพนมไพรครับให้สามแปดครับ เอฟ ซี เชียงใหม่นะครับให้สามแปดครับ พี่กทมครับให้แปดสามครับ เลขวิ่งสงขลาหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับให้สามแปดครับ พี่ทอพารวยนะครับให้สามแปดครับ สรุปเจ็ดสำนักนะครับผมเนาะตรงกันที่ สามแปดแปดสามเม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเคครับ <coughs> มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูเลขล็อกดีกว่าครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้ว ให้เก้ามาครับผมเนาะให้เก้าเจ็ดหกเลขออกที่เก้าเจ็ดสองนะครับ เก้าก็มาเจ็ดก็มาหกไม่มาครับผมเนาะนี่ครับ เลขออกเก้าเจ็ดสองครับ มาครับ มาดูงวดนี้นะครับผมเนาะ เลขล็อกนะครับเลขล็อก ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมักกะตามใดบ่มักกะพานครับผม ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ
ได้อยู่
ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับพัดลมมันเปิดปิดประตูไว้ให้หมดนะ
นี่คุณไหน ลมมันนานหนูก็จะกลัวอะไรล่ะ ก็ลมมันพัดเฉยๆจะกลัวอะไรเนี่ย
เลขล็อกครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะ ศูนย์เม็ดเดียวครับ ศูนย์เม็ดเดียวนะครับผมดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ผมเมมไว้อยู่นะครับ ศูนย์เม็ดเดียว ชุดสามตัวเม็ดเดียวเน้นๆนะครับชุดสามตัวเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ครับ นี่ครับ ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับลงวันที่ หนึ่งทับ สองทับ หก เก้าครับ ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับศูนย์ สาม ศูนย์เด้อครับผมนี่ครับงวดที่แล้ว เก้าครับผมเนาะเก้าเจ็ดหกครับเลขออกเก้าเจ็ดสอง งวดนี้นะครับงวดนี้ ให้ศูนย์มาครับผมเนาะ ศูนย์ สาม ศูนย์ตัวเดียวเน้นๆครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็มาดูของ แม่สระบุรีดีกว่าเมื่อวานนี้ครับผมเนาะผมลงคลิปไป บางคลิปกระเด้งบางคลิปกระโบเด้ง เอฟ ซี ทางช่องกระโบเห็นครับผมเนาะ ของแม่สระบุรีนะครับ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายครับผมเนาะ มางวดที่แล้วนี่เขาที่ศูนย์สองล่างตรงๆครับ เดี๋ยว ผมหาก่อนนะครับอยู่ไหนเอ่ยเนาะที่ว่าศูนย์สอง หาไม่เจอเลยนะ อ่ะไม่เป็นไร มามาดูโค้งแรกก่อนดีกว่าครับผมเนาะ ของแม่สระบุรีนะครับโค้งแรกงวดนี้นะครับผมเนาะ บนเด่นที่สี่กับหกครับเลขติดครับศูนย์หกแปดครับแปดสี่แปดหกนะครับล่างเด่นที่สี่รองเก้าครับเลขติดล่างครับศูนย์หนึ่งสองสามครับหนึ่งสี่สองสี่เก้าสี่ครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย ของแม่สระบุรีนะครับเมื่อวานนี้ครับผมเนาะ โทรหาแม่ครับ แม่ให้มาครับโค้งสุดท้ายนะครับบนเด่นที่สี่กับหกครับแปดสี่แปดหกห้าแปดสี่ห้าแปดหกครับ ล่างเด่นที่สี่รองเก้าครับหนึ่งสี่กับเก้าสี่นะครับหนึ่งสี่กับเก้าสี่นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับ เลขล็อกให้ศูนย์มานะครับศูนย์สามศูนย์เม็ดเดียวครับ <coughs> กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ